คุณเคยเจอแมลงที่ทำให้ขนลุกจนอยากหนีไปไกลๆไหมครับ บางตัวไม่ได้แค่รบกวนเรา แต่ยังดูน่าขยะแขยงจนเผลอร้องอุทานออกมา วันนี้ผมจะพาคุณไปเจอกับ 20 อันดับแมลงที่น่าขยะแขยงที่สุดในโลก รับรองว่าอันดับต้นๆ อาจทำให้คุณไม่กล้ามองภาพใกล้ๆเลยก็ได้ กดติดตามช่อง Top World แล้วไปเริ่มกันเลยครับ อันดับที่ 20 แมลงวันบ้าน Housefly เริ่มกันด้วยตัวที่ทุกคนคุ้นเคยที่สุด แมลงวันบ้าน ใช่ครับ แมลงที่ชอบบินกวนใจเวลาคุณกำลังกินข้าว ตัวเล็กๆ นี้อาจดูธรรมดา แต่พอรู้ความจริงแล้ว คุณอาจมองมันต่างออกไปทันที แมลงวันบ้าน Musca domestica ถือเป็นแมลงที่แพร่หลายที่สุดในโลก เจอมันได้ทุกที่ตั้งแต่บ้าน ร้านอาหาร ไปจนถึงตลาดสด สิ่งที่ทำให้มันติดอันดับความน่าขยะแขยงก็คือ พฤติกรรมการกินอาหารของมัน แมลงไม่มีฟันหรือกรามแบบสัตว์อื่น ดังนั้นมันจึงอาเจียนน้ำย่อยลงบนอาหารก่อน แล้วค่อยดูดกินของเหลวที่ละลายออกมา ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ทุกครั้งที่มันตอมอาหาร น้ำย่อยของมันถูกพ่นออกมาก่อนเสมอ ยิ่งไปกว่านั้น แมลงวันยังเป็นพาหะของเชื้อโรคหลายชนิด เพราะมันชอบบินไปตอมของสกปรก ซากสัตว์ หรือแม้แต่สิ่งปฏิกูล แล้วค่อยกลับมาตอมอาหารของเราทำให้มีโอกาสแพร่เชื้อแบคทีเรียและพยาธิได้โดยตรง แม้ความเจ็บจากมันแต่ไม่มี แต่ภาพของแมลงวันหลายตัวตอมอาหารจานโปรดตรงหน้า ก็น่าจะเพียงพอให้คุณเบือนหน้าหนี และยืนยันได้ว่าทำไมมันถึงติดโผแมลงที่น่าขยะแขยงที่สุด
อันดับที่ 19 ยุง ถ้าพูดถึงแมลงที่กวนใจและน่ารำคาญที่สุดในชีวิตประจำวัน คงไม่มีใครแย่งตำแหน่งไปจากยุงได้ ยุงตัวเล็กๆ ที่บินวนอยู่รอบหู พร้อมเสียงวีด ก็ทำให้เรานอนไม่หลับแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้มันติดอันดับความน่าขยะแขยง ไม่ใช่เพียงเพราะกวนใจ แต่เพราะมันคือนักดูดเลือดตัวจริง ยุงตัวเมียจะใช้ปากแหลมๆแทงทะลุผิวหนัง เพื่อดูดเลือดไปใช้ในการสร้างไข่ กระบวนการนี้ไม่ได้ทำให้เราเจ็บแค่จี๊ดๆเท่านั้น แต่ยังทำให้เกิดอาการบวม แดง คัน และทิ้งรอยกัดเล็กๆ เอาไว้เป็นที่ระลึก ความจริงข้อนี้เองที่ทำให้หลายคนรู้สึกสะอิดสะเอียน เพราะแปลว่าเลือดของเรากลายเป็นอาหารของมันโดยตรง แต่ที่น่ากลัวกว่าความคันก็คือ ยุงเป็นพาหะนำโรคร้ายแรงระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นมาลาเรีย ไข้เลือดออก ไข้เหลือง และซีกาไวรัส ซึ่งฆ่าชีวิตผู้คนมานับล้านต่อปี แม้ร่างกายของมันจะเล็กนิดเดียว แต่ผลกระทบจากการแพร่เชื้อทำให้ยุงได้รับการยกย่องว่าเป็นสัตว์ที่อันตรายที่สุดต่อมนุษย์เลยก็ว่าได้ การเห็นยุงบินวนรอบๆ จึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เพราะนั่นหมายถึงความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ แม้เราจะคุ้นชินกับมันแค่ไหน แต่เมื่อคิดว่าแมลงจิ๋วตัวนี้กำลังรอจังหวะดูดเลือดเรา
อันดับที่ 18 เพลี้ยแป้ง มาถึงแมลงที่ไม่ค่อยคุกคามโดยตรงกับมนุษย์ แต่กลับทำให้หลายคนรู้สึกขยะแขยงเมื่อเห็นใกล้ๆ นั่นคือเพลี้ยแป้งครับ เพลี้ยแป้งเป็นแมลงตัวเล็กจิ๋ว ลำตัวปกคลุมด้วยสารคล้ายฝุ่นขาวๆ มองเผินๆ เหมือนเป็นเศษเชื้อราเกาะตามต้นไม้ แต่จริงๆ แล้ว นี่คือแมลงที่กำลังเกาะดูดน้ำเลี้ยงจากพืชที่มันอาศัยอยู่ และที่น่าขนลุกคือ พวกมันมักจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนหนาแน่น บางครั้งเกาะจนเต็มทั้งกิ่งไม้หรือใบไม้ทำให้ภาพที่เห็นดูสกปรก และไม่น่ามองเอาเสียเลย สิ่งที่ทำให้มันติดอันดับแมลงที่น่าขยะแขยงก็คือ ความหนาแน่นของมัน เวลาเกาะรวมกันที หลายร้อยตัว จนกลายเป็นคราบสีขาวฟู ดูแล้วเหมือนต้นไม้ติดเชื้อร้ายแรง แต่ความจริงแล้วคือพืชกำลังถูกดูดสารอาหารจนเหี่ยวเฉา ใบเหลือง และบางครั้งตายไปทั้งต้น เกษตรกรหลายคนถึงกับขยาด เพราะไม่ใช่แค่ความเสียหายทางการเกษตร แต่ยังเป็นภาพที่ดูแล้วสยองเล็กๆ เหมือนมีฝูงสิ่งมีชีวิตประหลาด เข้ามายึดครองพืชที่เราปลูกไว้ และถ้าใครลองสัมผัสใกล้ๆ จะรู้ว่ามันเหนียวหนืดจากสารที่มันขับออกมาอีกด้วย ยิ่งทำให้หลายคนขนลุกซู่เมื่อเผลอไปโดนเข้าโดยไม่ตั้งใจ
อันดับที่ 17 หมัด ถ้าคุณเคยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอย่างสุนัขหรือแมว คงคุ้นเคยกับเจ้าตัวเล็กๆ ที่เรียกว่าหมัด แน่นอน มันคือแมลงปรสิตจอมกระโดดที่ชอบซ่อนตัวอยู่ตามขนสัตว์ และคอยดูดเลือดเป็นอาหารหลัก สิ่งที่ทำให้หมัดติดอันดับแมลงที่น่าขยะแขยงก็คือ ลักษณะการใช้ชีวิตแบบดูดเลือด มันจะใช้ปากแหลมๆแทงทะลุผิวหนังของสัตว์ หรือแม้แต่คนแล้วดูดเลือดไปเรื่อยๆ ในขณะที่ตัวมันเองมีขนาดเพียงไม่กี่มิลลิเมตร แต่กลับสามารถสร้างความคัน แสบ และรอยแดงเต็มตัวได้ โดยเฉพาะถ้าโดนหลายตัวรุมพร้อมกัน ภาพของหมัดที่วิ่งไปมาระหว่างเส้นขน และกระโดดได้ไกลกว่าความยาวตัวหลายสิบเท่า ก็น่าขนลุกแล้ว แต่ที่ทำให้หลายคนเบือนหน้าหนีก็คือ หมัดเป็นพาหะของโรคต่างๆ เช่น กาฬโรคหรือพยาธิในสัตว์ ซึ่งสามารถแพร่สู่คนได้ด้วย นอกจากความอันตราย หมัดยังมีพฤติกรรมที่สร้างความรำคาญอย่างหนัก พวกมันชอบซ่อนตามพรม ที่นอน หรือเฟอร์นิเจอร์ และออกมารบกวนตอนที่คุณเผลอๆ การพยายามกำจัดก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันวางไข่ได้มาก และขยายพันธุ์เร็วมากจนควบคุมไม่ทัน ใครที่เคยเห็นหมัดหลายๆ ตัวรวมกันบนสัตว์เลี้ยงหรือที่นอน จะรู้เลยว่ามันเป็นภาพที่ทำน่าสงสารสัตว์ และก็น่าขยะแขยงในเวลาเดียวกัน
อันดับที่ 16 ตัวเลือด หรือ Bed Bug แค่ได้ยินชื่อตัวเลือด หลายคนก็คงรู้สึกคันยุกยิกขึ้นมาทันทีใช่ไหมครับ แมลงตัวจิ๋วชนิดนี้ Cimex lectularius อาศัยอยู่ใกล้เรามากกว่าที่คิด เพราะมันชอบซ่อนตัวตามที่นอน หมอน หรือรอยแยกเล็กๆ ของเฟอร์นิเจอร์ แล้วออกมาดูดเลือดเราตอนกลางคืน โดยที่เราแทบไม่รู้ตัว สิ่งที่ทำให้มันติดอันดับแมลงที่น่าขยะแขยง ไม่ใช่แค่เพราะมันดูดเลือดมนุษย์ แต่เพราะพฤติกรรมการล่าเหยื่อของมัน ตัวเลือดจะรอจนกว่าเราจะหลับสนิท แล้วค่อยคลานออกมาใช้ปากแหลมๆเจาะผิวหนัง และดูดเลือดอย่างเงียบเชียบ คุณจะไม่รู้ตัวตอนมันกัด แต่จะรู้เมื่อเห็นรอยแดงเรียงเป็นแถวบนแขน ขาหรือหลัง เหมือนทิ้งลายเซ็นไว้บนร่างกาย ที่น่าขยะแขยงยิ่งกว่าคือ เวลามีการระบาด ตัวเลือดสามารถแพร่กระจายได้เร็วมาก และซ่อนตัวในที่เล็กจนน่าตกใจแม้จะทำความสะอาดหรือพ่นยาแล้วก็ตาม พวกมันยังสามารถทนอยู่ได้โดยไม่กินเลือดนานหลายเดือนทำให้การกำจัดเป็นเรื่องปวดหัวสุดๆ หลายคนบอกว่าความสยองของตัวเลือดไม่ใช่ความเจ็บจากการกัด แต่คือภาพจินตนาการว่าขณะที่เรากำลังนอนหลับอย่างสบายๆ อาจมีแมลงหลายสิบตัวกำลังคลานอยู่รอบๆตัวเราและดูดเลือดอยู่ก็เป็นได้
อันดับที่ 15 แมลงสาบอเมริกัน หรือ American Cockroach ถ้ามีการจัดอันดับแมลงที่ทำให้คนกรี๊ดได้ทันที แน่นอนว่าแมลงสาบอเมริกันต้องติดหนึ่งในนั้นแน่ ๆ ครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าที่เราเห็นตามบ้านทั่วไป ลำตัวยาวได้ถึงเกือบ 5 เซนติเมตร สีน้ำตาลแดงมันวาว และที่ทำให้หลายคนผวาที่สุดคือ มันบินได้ แค่จินตนาการว่าคุณเปิดไฟในครัวตอนกลางคืน แล้วเห็นแมลงสาบตัวโตวิ่งปรูดปรูดไปตามพื้น ก็น่าขนลุกแล้ว แต่ถ้ามันกระโดดบินเข้ามาใกล้ๆคุณ รับรองว่านั่นคือฝันร้ายของใครหลายคนเลยทีเดียว สิ่งที่ทำให้แมลงสาบอเมริกันน่าขยะแขยง ไม่ใช่เพียงรูปลักษณ์ แต่คือพฤติกรรมของมัน พวกมันชอบอาศัยอยู่ในที่สกปรก เช่น ท่อระบายน้ำ กองขยะ หรือมุมอับชื้น และสามารถนำเชื้อโรคติดมากับขาและลำตัวได้ เวลามันวิ่งผ่านโต๊ะอาหารหรือภาชนะ นั่นหมายถึงเชื้อแบคทีเรีย หรือไวรัส อาจตกค้างอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว ยิ่งไปกว่านั้น แมลงสาบยังมีความสามารถในการอยู่รอดที่น่าทึ่ง มันทนต่อการขาดอาหารได้นานหลายสัปดาห์ และทนแม้กระทั่งรังสีบางระดับที่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอื่น ทำให้ภาพของมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสกปรก และความน่าขยะแขยงอย่างแท้จริง
อันดับที่ 14 ตัวเหา พูดชื่อเหาทีไร หลายคนคงเผลอเกาหัวขึ้นมาทันทีใช่ไหมครับ เจ้าตัวเล็กๆนี้เป็นแมลงปรสิตที่อาศัยอยู่บนเส้นผมของมนุษย์มานานแสนนาน และนั่นแหละครับ ที่ทำให้มันติดโผแมลงที่น่าขยะแขยงที่สุดในโลก เหา หรือ Pediculus humanus capitis มีขนาดเล็กเพียงไม่กี่มิลลิเมตร แต่ปัญหาที่มันสร้างใหญ่มาก พวกมันจะใช้กรามเล็กๆ กัดผิวหนังบนศีรษะเพื่อดูดเลือดเป็นอาหาร ผลคือเกิดอาการคันยุบยิบ บางครั้งคันจนเกาจนเป็นแผลติดเชื้อเลยก็มี ยิ่งไปกว่านั้น พวกมันแพร่พันธุ์ได้เร็วมาก วางไข่เกาะแน่นบนเส้นผมที่เราเรียกว่าไข่เหา ซึ่งเห็นเป็นจุดขาวๆเต็มศีรษะ ภาพนี้เองที่ทำให้ใครเห็นก็รู้สึกขนลุกและสะอิดสะเอียนทันที ความน่าขยะแขยงของเขาไม่ใช่เพราะมันอันตรายถึงชีวิต แต่เป็นเพราะความใกล้ชิดเกินไป พวกมันอยู่บนหัวเรา กินเลือดเรา และขยายพันธุ์บนเส้นผมเราแบบไม่เกรงใจเลยสักนิด การที่รู้ว่ามีสิ่งมีชีวิตเล็กๆ คลานไปมาอยู่บนหัว จึงเพียงพอแล้วที่ทำให้หลายคนทนไม่ไหว แม้ในปัจจุบันจะมียาสระและวิธีกำจัดได้ แต่แค่ได้ยินคำว่าเหา ก็ทำให้หลายคนนึกถึงภาพวัยเด็กที่โรงเรียนต้องตรวจหัว และนั่นแหละครับ คือความทรงจำที่ทั้งขำ ทั้งคัน และทั้งน่าขยะแขยงไปพร้อมๆกัน
อันดับที่ 13 ด้วงกว่างมูลสัตว์ หรือ Dung Beetle แมลงชนิดนี้อาจเป็นฮีโร่ของระบบนิเวศ แต่สำหรับหลายๆ คน ภาพของมันกลับน่าขยะแขยงเกินกว่าจะทนมอง ด้วงกว่างมูลสัตว์ หรือ Dung Beetle ครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าพวกมันมีชีวิตผูกพันกับมูลสัตว์โดยตรง ด้วงชนิดนี้จะกลิ้งก้อนอุจจาระไปมา ใช้เป็นทั้งอาหารและสถานที่วางไข่ เมื่อไข่ฟักออกมา ตัวอ่อนก็จะเจริญเติบโตโดยกินของเหล่านี้เป็นอาหารหลัก แค่คิดภาพก็ทำให้หลายคนรู้สึกสะอิดสะเอียนแล้วครับ ความน่าขยะแขยงของมันไม่ได้อยู่ที่ตัวด้วงโดยตรง แต่คือกิจกรรมที่มันทำเป็นกิจวัตรประจำวัน ใช้ขาทั้ง 4 และกรามแข็งแรงกลิ้งก้อนมูลขนาดใหญ่ไปไกลกว่าตัวมันหลายสิบเท่า บางครั้งคุณอาจเห็นก้อนกลมๆกลิ้งไปบนพื้น แต่จริงๆ แล้วนั่นคือบ้านและแหล่งอาหารของด้วงชนิดนี้ครับ อย่างไรก็ตาม ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง ด้วงกว่างมูลสัตว์ก็มีประโยชน์มากต่อธรรมชาติ เพราะช่วยย่อยสลายมูลสัตว์ ลดกลิ่นเหม็น และคืนธาตุอาหารกลับสู่ดิน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ภาพที่เห็นเวลามันรวมตัวกันหลายสิบตัวกำลังแย่งกันกลิ้งก้อนอุจจาระ ก็น่าขนลุกจนทำให้หลายคนเบือนหน้าหนี
อันดับที่ 12 แมลงก้นกระดก ชื่ออาจฟังดูธรรมดา แต่แมลงก้นกระดก หรือ Paederus species คือหนึ่งในแมลงที่หลายคนขยะแขยงที่สุด เพราะมันไม่ได้แค่รูปร่างยาวเรียว หน้าตาไม่น่ามอง แต่ยังมีพิษร้ายแรงที่สามารถทำให้ผิวหนังพุพองได้ ลำตัวของมันมีสีดำสลับส้ม หรือบางชนิดออกน้ำเงินเงา ความน่าขยะแขยงไม่ได้อยู่ที่มันบินหรือคลานไปมาเท่านั้น แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราบังเอิญสัมผัสมัน เพราะแมลงชนิดนี้มีสารพิษชื่อว่าเพเดรินอยู่ในตัว ซึ่งเมื่อปล่อยออกมาและสัมผัสกับผิวหนังมนุษย์ จะทำให้เกิดอาการแดง คัน แสบ และลุกลามจนกลายเป็นตุ่มน้ำใส คล้ายถูกไฟลวก บางคนถึงขั้นเรียกว่าไฟไหม้แมลงก้นกระดก
สิ่งที่ทำให้หลายคนเบือนหน้าหนีก็คือเวลาเจอมันในบ้าน โดยเฉพาะช่วงหน้าฝน แมลงก้นกระดก ชอบบินเข้าหาแสงไฟ แล้วตกลงมาบนผิวหนังคนโดยไม่ตั้งใจ หากเราปัดแรงๆหรือบี้มันบนผิว พิษก็จะกระจายออกมา ยิ่งทำให้ผิวพองน่ากลัวเข้าไปอีก ภาพของตุ่มแผลยาวๆตามแขนหรือขาเพราะโดนมันเล่นงาน คือสิ่งที่ทำให้แมลงชนิดนี้ ไม่ใช่แค่ขยะแขยง แต่ยังถูกจัดว่าเป็นภัยเงียบในชีวิตประจำวันเลยก็ว่าได้
อันดับที่ 11 หนอนผีเสื้อกินใบ ใครหลายคนอาจจะนึกว่าหนอนผีเสื้อก็น่ารักดีนี่นา แต่บอกเลยครับว่าไม่ใช่กับทุกสายพันธุ์ เพราะหนอนผีเสื้อบางชนิดขึ้นชื่อเรื่องความน่าขยะแขยง ทั้งรูปร่างที่เต็มไปด้วยขนฟูยาวหรือผิวเป็นตุ่มๆ และที่แย่ที่สุดคือบางชนิดมีขนพิษ ที่ทำให้ผิวหนังคนเกิดอาการแสบ คัน และผุพองได้ ภาพของหนอนหลายสิบตัวเกาะรวมกันอยู่บนกิ่งไม้ กัดกินใบไม้จนพรุนเต็มไปหมด นอกจากจะทำให้ต้นไม้เสียหายแล้ว ยังทำให้ใครหลายคนที่เห็นต้องเบื่อหน้าหนี เพราะรูปร่างที่ดูเหมือนสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวเลยทีเดียว บางสายพันธุ์อย่างโลโมเนียออบลิควาในอเมริกาใต้ ถึงขั้นอันตรายถึงชีวิต เพราะพิษจากขนของมันสามารถทำให้เลือดแข็งตัวผิดปกติ จนนำไปสู่ภาวะร้ายแรงได้ สิ่งที่ทำให้หนอนผีเสื้อกินใบติดโผนี้ไม่ใช่เพียงความสกปรก แต่คือการรวมกลุ่ม เวลาที่ตัวเล็กๆ หลายสิบหรือหลายร้อยตัว เกาะอยู่บนกิ่งเดียวกันแล้วขยับพร้อมๆกัน ภาพนั้นสามารถทำให้หลายคนรู้สึกคลื่นไส้ได้ทันที แต่ที่น่าสนใจก็คือหนอนผีเสื้อเหล่านี้เมื่อผ่านการเปลี่ยนแปลง หรือเมตามอร์โฟซิสก็จะกลายเป็นผีเสื้อหรือกลางวันที่งดงาม ขัดแย้งกับภาพในวัยเด็กของมันที่ทั้งขนลุกและน่าขยะแขยง
อันดับที่ 10 แมลงวันหัวเขียว ถ้าพูดถึงภาพที่ทำให้หลายคนเบือนหน้าหนีทันที คงหนีไม่พ้น แมลงวันหัวเขียว หรือ blowfly ตัวโตสีเขียวเมทัลลิกแวววาว ที่มักบินวนอยู่รอบๆซากสัตว์เน่าเปื่อย หรือกองขยะ สิ่งที่ทำให้มันติดอันดับแมลงที่น่าขยะแขยงที่สุด ไม่ใช่เพียงรูปร่าง แต่วิถีชีวิตที่ผูกพันกับความตายและความสกปรก แมลงวันหัวเขียวชอบวางไข่บนซากสัตว์ เมื่อไข่ฟักออกมาก็จะกลายเป็นหนอนแมลงวันที่คอยกินเนื้อเน่าๆเป็นอาหารหลัก ภาพหนอนนับร้อยนับพันดิ้นพล่านอยู่บนซากสัตว์ คือสิ่งที่หลายคนไม่สามารถทนดูได้ ซึ่งนี่เองที่ทำให้ความขยะแขยงพุ่งขึ้นไปอีกระดับ แต่ถึงจะน่าสะอิดสะเอือน แมลงวันหัวเขียวกลับมีบทบาทสำคัญในทางนิติเวชศาสตร์ เพราะการเจริญเติบโตของตัวอ่อน สามารถใช้ในการระบุเวลาเสียชีวิตของศพได้อย่างแม่นยำ พูดง่ายๆก็คือ มันคือนักสืบแห่งธรรมชาติโดยไม่ตั้งใจ อย่างไรก็ตามสำหรับคนทั่วไปแล้ว แค่เห็นมันบินลงบนอาหารก็น่าขนลุกแล้ว เพราะมันสามารถนำเชื้อโรคจากสิ่งสกปรกมาติดบนขาของมัน ก่อนจะเดินตอมข้าวหรือผลไม้ที่เรากำลังกินอยู่
อันดับที่ 9 แมลงปีกแข็งกินซาก ชื่อของมันก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่า Carrion แปลว่าซากสัตว์ และนั่นคือสิ่งที่แมลงชนิดนี้ผูกพันมาตลอดชีวิต มันไม่ได้หากินบนดอกไม้หรือพืชใบเขียวเหมือนแมลงอื่น ๆ แต่กลับเจริญเติบโตได้ดีที่สุดจากการอยู่บนซากสัตว์ที่กำลังเน่าเปื่อย Carrion Beetle มักมีสีดำทึบหรือน้ำตาลเข้ม บางชนิดมีลวดลายบนหลังเหมือนเกราะหนา ลำพังรูปลักษณ์อาจไม่น่าขยะแขยงนัก แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนสยองคือ สถานที่ที่มันเลือกไปอยู่ ซากสัตว์ตายที่ส่งกลิ่นแรงชวนอาเจียน พวกมันจะคลานไปตามเนื้อที่กำลังเน่า วางไข่ และปล่อยให้ลูกๆตัวอ่อนเจริญเติบโต โดยการกินซากเหล่านั้น ภาพของตัวเต็มวัยคลานไปมา บวกกับฝูงหนอนที่ฟักออกมา และกำลังกินเนื้อที่ย่อยสลายแล้ว เป็นภาพที่ทำให้หลายคนทนมองไม่ได้ เพราะมันคือการทำงานของธรรมชาติที่ทั้งสำคัญ และน่าสะอิดสะเอียนในเวลาเดียวกัน ถึงอย่างนั้น Carrion Beetle ก็มีประโยชน์ในทางนิเวศ เพราะช่วยเร่งกระบวนการย่อยสลายซากสัตว์ และคืนสารอาหารกลับสู่ดิน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ภาพของมันกำลังคลานอยู่ท่ามกลางเลือดและซากที่เน่าเปื่อย คือหนึ่งในสิ่งที่ทำให้หลายคนสะท้อนใจว่า ธรรมชาติช่างโหดร้ายและน่าขนลุกจริง ๆ อันดับที่ 8 แมลงก้นกระดกพิษ Paederus Beetle แมลงก้นกระดกอีกสายพันธุ์หนึ่งที่สร้างชื่อเสียงในทางไม่น่าพิสมัยเลยก็คือ Paederus Beetle ครับ แมลงตัวเล็กๆ รูปร่างเรียวยาวนี้ ไม่ได้อาศัยในป่าลึกหรือตามซากสัตว์ แต่มันอยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์มากกว่าที่คิด และที่อันตรายที่สุดคือ พิษที่ผิวของมัน Paederus Beetle มีสีแดงส้มสลับดำ ดูคล้ายมดผสมกับด้วง เมื่อมองเผินๆอาจไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ทำให้มันติดอันดับนี้ก็คือ สารพิษเพเดรินที่อยู่ในร่างกาย หากมันสัมผัสกับผิวหนังมนุษย์ จะทำให้เกิดรอยแดงพุพองเหมือนแผลไฟลวก เรียกว่าโรคผิวหนังแมลงก้นกระดก อาการคัน แสบ และตุ่มน้ำใสที่ตามมา มักทำให้ผู้ที่โดนต้องรีบหายามาทันที สิ่งที่ชวนขนลุกก็คือ พฤติกรรมของมันในช่วงหน้าฝน แมลงก้นกระดกชอบบินเข้าหาแสงไฟในบ้าน บางครั้งตกลงมาบนเตียงนอนหรือผิวหนังคนโดยไม่รู้ตัว ถ้าเราเผลอปัดแรงๆ หรือบี้มัน สารพิษก็จะถูกปล่อยออกมา และทำให้เกิดบาดแผลทันที แม้ตัวมันจะเล็กมาก แต่ผลที่เกิดขึ้นสามารถทำให้คนรู้สึกสะอิดสะเอียนและกลัวได้ เพราะไม่ใช่แค่เจ็บปวด แต่ยังทิ้งร่องรอยบนผิวหนังที่ดูน่ากังวล การที่รู้ว่ามีแมลงตัวเล็กๆ แบบนี้อยู่รอบบ้าน โดยเฉพาะตอนกลางคืน ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หลายคนไม่อยากเข้าใกล้เลย
อันดับที่ 7 หนอนแมลงวัน นี่คือหนึ่งในภาพที่หลายคนไม่อยากเห็นที่สุด หนอนแมลงวันหรือ maggots สิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่มักจะปรากฏบนซากสัตว์ อาหารบูด หรือของเสียที่กำลังเน่าเปื่อย และเพียงแค่คิดถึงภาพของมัน ขยับดิ้นพล่านไปมา ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หลายคนรู้สึกคลื่นไส้ หนอนแมลงวันคือตัวอ่อนของแมลงวัน โดยเฉพาะแมลงวันหัวเขียว และแมลงวันบ้าน แม่แมลงวันจะวางไข่ลงบนสิ่งที่กำลังเน่าเสีย เช่น เนื้อสัตว์ ซาก หรือแม้แต่อาหารที่ทิ้งไว้ในอากาศ เมื่อไข่ฟักออกมา ตัวหนอนก็จะเริ่มกินเนื้อเน่าเหล่านั้นเป็นอาหารหลัก การเห็นหนอนนับร้อยนับพันตัว เบียดเสียดกันดิ้นไปมาบนพื้นผิวเน่าเปื่อยนั้น ถือเป็นหนึ่งในภาพที่น่าขยะแขยงที่สุดที่ธรรมชาติสร้างขึ้น สิ่งที่ทำให้หลายคนขนลุก คือหนอนเหล่านี้ไม่เพียงกินซาก แต่บางกรณีแม้แต่ร่างกายมนุษย์ที่มีบาดแผล ก็อาจถูกแมลงวันวางไข่ และทำให้หนอนเจริญเติบโตจากด้านในได้ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในภาพสยองที่แพทย์บางครั้งยังต้องเจอในการรักษา แม้ว่าทางการแพทย์หนอนแมลงวันบางชนิดถูกนำมาใช้ประโยชน์ เช่น ในการบำบัดบาดแผล เพราะพวกมันกินเฉพาะเนื้อเน่า แต่สำหรับคนทั่วไปแล้ว แค่เห็นก็คือฝันร้ายที่ยากลืมเลือน
อันดับที่ 6 ปลวกทหาร แค่ได้ยินคำว่าปลวก หลายคนก็เริ่มรู้สึกคันยิบยิบแล้วใช่ไหมครับ เพราะมันคือแมลงที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำลายบ้านเรือน แต่วันนี้เราจะพูดถึงปลวกทหาร ซึ่งติดอันดับความน่าขยะแขยง เพราะพฤติกรรมที่เห็นแล้วทำเอาหลายคนขนลุก ปลวกทหารหรือ Soldier Termite มีหัวใหญ่กว่าปลวกชนิดอื่นอย่างเห็นได้ชัด และมีกรามแหลมคมที่ใช้กัดขยี้ศัตรู พวกมันมักจะเคลื่อนที่เป็นกองทัพ ออกมาปกป้องรังเมื่อถูกคุกคาม สิ่งที่ทำให้หลายคนสะอิดสะอานก็คือ ภาพของฝูงปลวกนับพันๆตัว ที่ไหลพรั่งพรูออกมาจากโพรงไม้หรือดิน มองเผินๆคล้ายกับของเหลวสีขาวครีม ที่กำลังไหลไปมา ยิ่งไปกว่านั้น พวกมันยังทิ้งร่องรอยของความเสียหายไว้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นไม้ผุ พื้นยุบ หรือกำแพงที่ถูกแทะจนพรุน แค่คิดว่าฝูงปลวกเหล่านี้กำลังซ่อนอยู่ใต้บ้าน ก็ทำให้รู้สึกขยะแขยงจนขนลุกแล้ว และเมื่อเจอปลวกทหารใกล้ๆ ภาพหัวโต กรามยื่น และลำตัวที่เคลื่อนที่อย่างไม่หยุดหย่อน สามารถทำให้หลายคนรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญกับกองทัพสัตว์ประหลาดขนาดย่อมเลยทีเดียว แม้ปลวกทหารจะเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศ เพราะช่วยย่อยสลายไม้ แต่ในมุมสายตาของมนุษย์แล้ว ภาพที่มันออกมาเป็นฝูงมหาศาล ก็เป็นสิ่งที่หลายคนยอมรับไม่ได้
อันดับที่ 4 เห็บ ถ้ามีแมลงชนิดไหนที่ทำให้คนรู้สึกทั้งขยะแขยง และหวาดกลัวไปพร้อมกัน คงต้องยกให้เห็บ หรือทิกเลยครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ปรสิตที่ดูดเลือด แต่ยังเกาะแน่นติดผิวหนัง จนบางครั้งเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้ว เห็บมีขนาดเล็กเพียงแค่ไม่กี่มิลลิเมตร แต่เมื่อมันเริ่มดูดเลือด ร่างกายจะค่อยๆ พองโตขึ้นจนกลายเป็นก้อนกลมๆ สีแดงหรือเทา ภาพของเห็บที่บวมอิ่มเลือด และยังเกาะติดแน่นกับผิวหนัง ของสัตว์ หรือแม้แต่มนุษย์ เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนทนดูไม่ได้ ความน่าขยะแขยงไม่ได้หยุดแค่นั้น เพราะเห็บยังสามารถดูดเลือดได้นานหลายวันโดยไม่หลุดออกไป ยิ่งไปกว่านั้น เห็บยังเป็นพาหะของโรคที่อันตราย เช่น โรค Lyme disease และโรคไข้เห็บ ซึ่งทำให้ผู้ติดเชื้อมีอาการไข้สูง ปวดข้อ และบางครั้งอาจร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ การที่สิ่งมีชีวิตเล็กๆ ตัวหนึ่งสามารถซ่อนอยู่ตามขนสัตว์ หรือรอยผิวหนังของเรา แล้วค่อยๆ ดูดเลือดไปเรื่อยๆ จึงเป็นภาพที่ทั้งน่าขยะแขยงและน่ากลัว สิ่งที่หลายคนสยองที่สุด คือเวลาพยายามดึงเห็บออก ถ้าทำไม่ถูกวิธี ปากหรือกรามของมันอาจยังฝังอยู่ในผิวหนัง เหมือนทิ้งร่องรอยความน่าขยะแขยงไว้ต่อเนื่อง แม้ตัวมันจะหายไปแล้วก็ตาม
อันดับที่ 3 แมลงสาบมาดากัสการ์ แค่คำว่าแมลงสาบก็ทำให้หลายคนอยากวิ่งหนีแล้ว แต่ถ้าเป็นแมลงสาบมาดากัสการ์หรือ Madagascar Hissing Cockroach รับรองว่าจะทำให้คุณสะอิดสะเอียนไปอีกขั้นแน่นอนครับ แมลงสาบชนิดนี้มีขนาดใหญ่มาก ตัวเต็มวัยยาวได้ถึง 7-8 เซนติเมตร ร่างกายเป็นสีน้ำตาลเข้มจนเกือบดำ หนาและมันเงา เวลาเห็นคลานอยู่ตรงหน้า บอกเลยว่าหลายคนต้องขนลุกตั้งแต่แวบแรก แต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากแมลงสาบทั่วไปก็คือ เสียงครับ ใช่แล้วมันสามารถเปล่งเสียงฟู่ออกมาได้ คล้ายงูที่ขู่ศัตรู เสียงนี้เกิดจากการบีบลมออกจากรูหายใจที่อยู่บนท้อง เสียงที่ดังและชัดเจนทำให้แมลงสาบมาดากัสการ์เป็นหนึ่งในไม่กี่ชนิดของแมลงที่สามารถขู่ได้จริง ๆ ภาพของแมลงสาบยักษ์ที่ส่งเสียงฟู่พร้อมขยับขาเร็วๆ คือฝันร้ายสำหรับคนที่กลัวแมลงสาบอยู่แล้ว ยิ่งไปกว่านั้น แมลงสาบมาดากัสการ์ยังเป็นสายพันธุ์ที่แข็งแรงและอายุยืน สามารถอยู่ได้ถึง 5 ปี และมักถูกเพาะเลี้ยงในห้องทดลองหรืองานวิจัยทางชีววิทยา ซึ่งสำหรับบางคนการเห็นพวกมันนับร้อยนับพันตัวอยู่ในกล่องเดียวกัน ก็คือภาพที่ชวนให้คลื่นไส้ที่สุด
อันดับที่ 1 แมลงสาบเยอรมัน และแล้วเราก็มาถึงอันดับหนึ่งแมลงที่หลายคนยกให้เป็นราชาแห่งความขยะแขยงอย่างแท้จริง นั่นคือแมลงสาบเยอรมัน ต่างจากแมลงสาบอเมริกันที่ตัวใหญ่ แมลงสาบเยอรมันมีขนาดเล็กกว่าประมาณ 1-2 เซนติเมตร แต่สิ่งที่ทำให้มันติดอันดับหนึ่งไม่ใช่เพราะรูปร่าง แต่คือจำนวนและความยากในการกำจัด พวกมันสามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วแบบทวีคูณ ตัวเมียวางไข่ครั้งหนึ่งมีไข่ได้เกือบ 40 ฟอง และภายในไม่กี่เดือน ฝูงเล็กๆ ก็สามารถกลายเป็นกองทัพนับพันตัวได้ ความน่าขยะแขยงที่สุดคือพฤติกรรมการอาศัย พวกมันชอบอยู่ในครัว ห้องน้ำหรือที่อับชื้น มักจะโผล่มาเวลามืดๆเพื่อหาของกิน ทั้งเศษอาหาร น้ำตาล แม้กระทั่งคราบไขมัน หรือก้าวติดกระดาษ เรียกว่ากินได้แทบทุกอย่าง และในกระบวนการนั้นเอง พวกมันสามารถนำเชื้อโรคติดมากับร่างกายและมูลของมัน ทิ้งไว้บนพื้นผิวที่เราสัมผัสทุกวัน ภาพที่หลายคนไม่มีวันลืมก็คือการเห็นฝูงแมลงสาบเยอรมัน วิ่งออกมาจากซอกตู้เย็นหรือรอยแตกในกำแพงทันทีที่เปิดไฟ ภาพตัวเล็กๆ นับสิบวิ่งกระจายกันไปมาบนพื้นครัว คือฝันร้ายที่แท้จริงของเจ้าของบ้านแทบทุกคน และนี่แหละครับคือเหตุผลที่แมลงสาบเยอรมัน ครองตำแหน่งแมลงที่น่าขยะแขยงที่สุดในโลกไปแบบไร้ข้อกังขา เป็นยังไงบ้างครับ 20 อันดับที่เราเล่ามา ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปจัดอันดับแปลกๆ ขนลุกๆ แบบนี้อีก ก็ติดตามช่อง Top World ไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ที่ทั้งน่าตกใจและน่าขยะแขยงยิ่งกว่าเดิม